สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวงในมาเองหลังลือสนั่นเวียร์ ศุกลวัฒน์คบซ้อนเผยทุกคนรู้แต่ไม่พูดจากกรณีที่พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศได้ออกมาบอกว่าเจ้าตัวกำลังจะมีพิธีวิวาห์กับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการในวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาเวลา 19 นาฬิกาข่าวสดออนไลน์จัดรายการข่าวจบคนไม่จบดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาถคุณพลินและแขกลัคนาปันวิชัยหรือคำผกาในหัวข้อรักนี้ดีที่สุดเวียประกาศลั่นระฆังวิวาห์อั๋นภูวนาถกล่าวว่าเรื่องการแต่งงานเขาส่งสัญญาณเป็นสัปดาห์แล้วข่าวลือทั้งหลายส่วนคือข่าวจริงที่มาก่อนการคนเยอะมากที่รู้เรื่องนี้เป็นเดือนแล้วแต่ไม่มีใครกล้าพูดถ้าสังเกตท่าทีคือไม่มีใครปฏิเสธแต่จะบอกให้รอเขาพูดรอเขาแถลงรอเขาบอกตนไม่สนิทกับเวียแต่ก็รู้เป็นเดือนแล้วรู้เพราะเขาจองโรงแรมจองช่างแต่งหน้าตัดชุดนานแล้วแต่ไม่มีใครกล้าพูดแล้วทำไมทุกคนไม่พูดอย่างแรกไม่ใช่เรื่องของเราอย่างที่สองเขาบอกกลัวเพราะเวียเป็นคนแรงเดี๋ยวจำถ้าใครพูดก่อนตนเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยความรักดูจากแววตาของทุกคนความเป็นครอบครัวที่เขาเปิดภาพออกมาให้เห็นเป็นความชัดเจนทุกคนต้องร่วมแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้เพราะเวียบอกเป็นรักที่ดีที่สุดแต่ดราม่าเรื่องเดียวที่มีคนไม่ถูกใจเพราะมีคู่จิ้นมาก่อนขออนุญาตที่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อเพราะก่อนหน้านี้เราคิดไปเองว่าช่างเป็นกิ่งทองใบหยกเวียกับเบลล่า perfect เรารู้สึกไปเองด้วยตาเห็นแต่เราไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่เกี่ยวกับเขาเรามโนไปอีกว่าเขาเพิ่งเลิกกันไม่นานเป็นเดือดเป็นร้อนแทนมีคนพูดว่าจริงๆเขาแยกกันนานมากแต่เขาไม่ได้ปล่อยข่าวหรือประกาศว่าเลิกกันแล้วแต่ในวงในที่เห็นเขาปรากฏตัวผ่านอีเวนต์ผ่านงานที่เขายังรับงานคู่กันอยู่เขาแยกห้องแต่งตัวแยกห้องพักกันเป็นเวลานานแล้วตนไม่ได้บอกว่าเขาโกหกแต่เขาอาจจะรักษาใจหรือรู้สึกว่าค่อยๆให้ความห่างมันสื่อสารไปสู่ประชาชนแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาไม่ผิดที่จะทำแบบนั้นเขาไม่โกหกอะไรเขาไม่ได้โกหกว่ายังรักกันดีถ้าย้อนกลับไปดูเขาจะพูดกลางๆสุดท้ายก็ย้อนกลับไปว่าอย่าไปจริงจังมากเกินไปไม่ใช่ชีวิตของเราเราต้องเว้นพื้นที่ให้เขาตอนนี้เขาประกาศมาแล้วเราก็ต้องแสดงความยินดีด้วยใจสำหรับใครไม่ยินดีก็ไม่ว่ากันตราบใดที่ไม่ไปทำอะไรเขาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ